สวัสดีเจ้า วันนี้สุพรรณจะปามาผ่อคุณยายเปิ้นปลูกงาขาวไว้กิ๋นนะเจ้า
엄마 왜 깨?
예. 이거 안 났어, 봐요. 째봐, 째를 안 나고 먹는다고.
에이, 많아 버려.
이제 안 나, 안 나.
아, 니 왜 버려?
버려.
예.
뽑아야지. 아유, 하나도 못 두개.
하나 줘.
응, 두 개, 두 개. 많이 놔두면 안 일어, 안 일어.
그렇죠.
그래.
เออ เปิ้นถอนทิ้งเนาะ
어디서 왔어?
아니, 나 소농장.
그게 어디?
아, 태국.
베트남?
태국.
베트남?
네, 태국 사람.
태국 사람?
네.
돈 많이 벌었겠네.
<laughs> 저, 예, 조금 있어요.
돈 많이 벌어서.
네. 아니, 없어, 엄마. <laughs> 없어요.
애기 낳았어, 애기?
응?
애기 낳았냐고, 비벼.
어, 애기.
응.
두 명.
아, 그쪽에 있어, 있어?
네, 태국 있어요.
엄마 키워?
네.
돈 많이 벌고 쓰겠다.
보고 싶어요. <laughs> 아, 10년.
응?
태국, 한국 와 10년.
10년?
네, 10년.
더 되었겠는데? 오래됐어요.
나 소농장 8년.
8년?
네. 아이, 보고 싶어. 예.
애기 보고 싶어?
네.
남매 낳았어, 남매?
네.
여자, 남자?
나,
여자, 남자 둘 낳았어?
나 남편 있어요. 같이.
응, 그래, 남편하고 같이.
네.
아이고.
애기 두 명요.
남자, 여자?
네.
응, 잘했다.
네. 힘들어, 공부, 지금 학교 돈 많아져.
아, 공부 학교 다녀?
네.
어디? 대학교?
어, 대학교.
대학교.
네.
หลังจากตี้ต้นใหญ่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะเจ้า สุพรรณก็มาถ่ายภาพบรรยากาศคุณยายหื้อผ่อแหมครั้งนึ่งนะเจ้า สวนคุณยายเปิ้นมีองุ่นตวยนะเจ้า ตี้พันเกยมาซื้อนั่นนะเจ้า
저녁에는 뒤에서 새벽에.
많아.
많아. 저는 보고, 또 이런 보고. 죽겠어, 죽겠어.
많아.
보자, 보자.
<laughs>
섭 주고 왔어, 섭 주고?
네. 했어요.
몇 살 먹었어?
네. 42.
42?
네.
아, 좋다. 돈은 한 달에 얼마씩 받아?
한 달 여기 8년. 농장.
응, 농장에서 돈 얼마 받아?
<laughs>
한 달에 얼마 받아?
어, 두 명. 500.
응?
500.
500? 한 달에도 500 받아?
네.
둘이, 둘이?
네.
부자 되겠다.
สำหรับงาตี้หันอยู่นี่นะเจ้า เวลาเปิ้นทำอาหารนะเจ้า คนเกาหลีจะเอางาเนี่ยเจ้าไปคั่วแล้วก็จะเอามาโรยบนอาหารนะเจ้า อย่างเป๋นกิมจิเปิ้นก็จะเอามาโรยหน้ากิ๋นนะเจ้า เป๋นอาหารต่างๆ เนาะ แล้วก็อันงาตั๋วนี้ก็จะเอาไปสามารถสกัดเป๋นน้ำมันงาเอาไว้ใส่ในกับข้าวนะเจ้า เพิ่มรสชาติหื้อมันหอมตวยนะเจ้า แล้วก็จะมีวิตามินตวยนะเจ้าเนาะ น้ำมันงาตั๋วนี้นะ เปิ้นก็จะปลูกหลายๆ เจ้า ช่วงฤดูนี้นะ คนเกาหลีเปิ้นจะปลูกงา เดี๋ยวปลูกงา อันเกี่ยวงาตั๋วนี้ออก ก็จะปลูกงาขี้ม้อนต่อเจ้า สุพรรณก็มารอต๋าเปิ้นมานะเจ้า เพราะว่าจะรอซื้อหมากองุ่นนั่นนะเจ้า ตี้เข้ามาแอ่วนี่นะ บ่ใจ้มาแอ่วเล่นบ่ได้นะเจ้า มารอซื้อองุ่นเจ้า ยายว่าต๋าเปิ้นเดี๋ยวก็จะมาแล้วนะเจ้า เพราะเปิ้นไปเกี่ยวแหมสวนนึ่งนะเจ้า ภาษาก็ฮู้พ่องบ่ฮู้พ่องไปนะเจ้า สื่อสารกั๋นเล่นๆ หัวๆ ไปนะเจ้า เฮาก็อยากฮู้ เปิ้นก็อยากฮู้เนาะ ก็ถามไปถามมากั๋นนะเจ้า ฮู้พ่องบ่ฮู้พ่อง <laughs> นะเจ้าเนาะ อยากฮู้อยากหัน เฮาก็ต้องเรียนฮู้ ถามเอานะเจ้า บ่มีใผเก่งนะเจ้าเนาะ เฮียนฮู้ไปนะเจ้า บ่ฮู้ก็ปากั๋นเข้าหัวเหียเต้าอั้นนะเจ้า เพราะว่าบ่ได้เฮียนมาก่อนเนาะ ภาษานะ เฮาก็บ่ค่อยได้คลุกคลีกับคนเกาหลีตวยนะเจ้า ปอปูปูปาปาอยู่ได้ก็เอาแล้วเจ้า นับ 1 ถึง 100 ได้ก็ยังดีอยู่นะเจ้าเนาะ ภาษาเกาหลีเป๋นภาษาตี้ยากเลยอะเจ้า สำหรับสุพรรณนะ บางคนนี่เปิ้นมีความจ๋ำดีเนาะ สุพรรณนี่ โอ้ ตึงยากจะใดก็ตึงบ่ใค่จ๋ำเจ้า แต่ว่ากำตี้เข้าหูมันๆ ก็จะจ๋ำหน้อยนึ่งนะเจ้า ปอได้ฮู้กำศัพท์ว่าอันนั้นเป๋นอะหยังนี่นะเจ้า ประมาณนี้ เฮาเวลาเขาอู้มาเนาะ เฮาได้ยินกำนั้นเข้าหูเฮา บางครั้งเฮาก็เดาเอานะเจ้า ว่ามันหมายถึงอันนั้นอันนี้อะนะเจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮียนมาเหมือนภาษาอังกฤษเนาะเจ้าเนาะ โรงเรียนบ่ได้สอนมาโดยตรงแบบนี้นะเจ้า ก็หื้อมาเริ่มเรียนใหม่ มันก็จ้า มันก็จะบ่เร็วเหมือนเฮาเป๋นละอ่อนเนาะเจ้าเนาะ แต่ก็ยังดีเจ้าตี้ว่าก็ยังปอฮู้เรื่องปูปูปาปาพ่องนะเจ้า บางอย่างตี้เฮาบ่ฮู้ เฮาก็บอกเปิ้นว่าบ่ฮู้ บุลลาโยนะเจ้าเนาะ บุลลาโยก็หมายถึงบ่ฮู้นะเจ้า มุลลาโยนะเจ้าเนาะ เฮาก็บอกว่าไม่รู้นะเจ้า แต่เขาก็ฮู้นะเจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาเป๋นคนต่างชาติ บางเตื้อเปิ้นก็เข้าหัวเหีย เฮาก็เข้าหัวใส่เหียนะเจ้า อันบางอันตี้เฮาบ่ฮู้เนาะ บ้านนี้เปิ้นขยันขยันเจ้า คุณตาคุณยายบ่อยู่บ่ยั้งเจ้า เปิ้นออกก๋ำลังแข้งก๋ำลังแขนก๋ำลังขาตลอดนะเจ้า เยียะก๋านปลูกผักปลูกไม้กิ๋นนะเจ้า ช่วงฤดูฮ้อนนี่นะ เดี๋ยวเข้าหนาว เปิ้นก็จะอยู่ต่อในบ้านนะเจ้า ช่วงฤดูฮ้อนก็จะปากั๋นออกมาเยียะนั่นเยียะนี่เนาะเจ้า ปลูกผักปลูกหยังนะเจ้า กักตุนไว้เนาะ ยามกิ๋นหน้าหนาวนะเจ้า เปิ้นบ่กิ๋นเผ็ดกิ๋นเก็มตวยเนาะเจ้า บ่กิ๋นมันหลายตวย เยียะหื้อสุขภาพเปิ้นดีเนาะเจ้าเนาะ ก็ผ่อกะเจ้า กิ๋นเต้างา กิ๋นเต้าเนี่ยเจ้า พืชผักนี่กิ๋นนักเจ้า เป๋นคนบ้านเฮาแต่เน้นจิ๊นเนาะเจ้าเนาะ กิ๋นจิ๊น คาบไหนบ่มีจิ๊นตึงบ่ลำนะเจ้า บ้านเขานี่หาจิ๊นนี่ โอ้ ส่วนน้อยเลยนะเจ้า ส่วนมากจะเป๋นผักหลายนะเจ้า อันนี้ก็คือเม็ดงาตี้เปิ้นต่อยเอามาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า งามขนาดนักเลย ขอบคุณหลายๆ ตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมเน่อ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสุพรรณตวยนะเจ้า